สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพามาอัปเดตการทดลอง ตัดแต่ง ต้น เบญจมาศแคระที่เราทำไว้คลิปที่แล้วนะคะ มาอัปเดตกันว่าผลเป็นยังไงนะคะ ที่ว่าตัดแต่งกิ่งแล้วให้มันงอกใหม่อะค่ะ ว่า เขาจะงอกใหม่จริงไหม อันนี้เป็นต้นใหม่ที่เขาออกดอกไม่แน่ใจว่าที่เขาเหี่ยวนี่คือ เหี่ยวเพราะเขาบานเต็มที่ของเขาแล้ว หรือว่าเหี่ยวเพราะเขาเป็นเชื้อราไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาหลบไปข้างหลังแล้วก็เอามา ตัดดอกออกดูนะคะว่าเขาเป็นยังไง เนี่ยค่ะ พอเราตัดออกปุ๊บ ดอกใหม่ที่เขากำลังจะบานนะคะ เขาก็เหมือนกับ ดำไปหน่อยๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าเพลี้ยลงด้วยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวกระถางนี้เราก็จะทำการตัดแต่งใหม่เหมือนกันค่ะ ให้เหลือแต่ดอกตูมไว้แล้วรอดูว่าดอกตูมเขาบานไหมนะคะ บางดอกที่เป็นดอกตูมเขาก็เหมือนกับดำๆ เหมือนกับเขาเหี่ยวไปเฉยๆนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ถ้ามีท่านผู้ชมท่านใดพอจะทราบนะคะ คอมเมนต์ข้างใต้คลิปได้เลยนะคะ เราจะลองทำตามดูค่ะว่าทำวิธีไหนที่ให้เขางอกออกมาแล้วกลับมาสวยเหมือนเดิมนะคะ มาดูกันค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้ต้นเบญจมาศแคระนะคะ ที่เราทำการเปลี่ยนกระถางนะคะ ที่เราทำการตัดเพื่อที่จะให้แตกใหม่ค่ะ แต่ตอนนี้ มันตายหมดแล้วค่ะ เหลืออยู่แค่นี้เองนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเรารดน้ำมากเกินไปหรือเขาไม่ค่อยเจอแดดหรืออะไรเราก็ไม่รู้นะคะ เราก็ ยังไม่เคยปลูก อันนี้เป็นการทดลองปลูกนะคะ เหลือแต่ต้นนี้ค่ะ ทีนี้เราก็ยังมีเหลืออีกหลายต้นที่เราเหมามาวันนั้นนะคะ ประมาณ10กระถาง 13 กระถางนะคะ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ มันเกิดอาการเหี่ยว เราก็เลยเอาออกมา อันนี้ค่ะ ที่เราเหมามาเหมือนกัน แต่เราไม่ได้ตัดโกลนนะคะ อันนี้เราไม่ได้ตัดโกลน อันไหนที่ตัดโกลนรู้สึกว่ามันจะไม่รอดค่ะ ตายค่ะ อันนี้เราตัดแต่ดอกแห้งทิ้งเฉยๆนะคะ มันก็ยังอยู่ค่ะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ เหลือต้นที่คุมไว้ อันนี้ ยังอยู่นะคะ ยังไม่เน่า มองจากข้างนอก ต้นนี้ก็เหมือนกับจะเน่าไปบ้างแล้วบางส่วนนะคะ อันที่คุมไว้ ส่วนอันนี้ ไม่ได้คุมเหี่ยวไปแล้วค่ะ ดูท่าทางไม่น่าจะรอดนะคะ เราก็รดน้ำทุกวันไม่รู้ว่าเป็นเพราะรดน้ำ มากเกินไปหรือยังไงนะคะ ถ้ามีผู้รู้ก็รบกวนผู้รู้ช่วยบอกหน่อยนะคะ วันนี้วันที่ 5 มกราคม 2565 นะคะ มาอัปเดตนะคะ ที่เราปลูกเบญจมาศแคระ ที่เราลองเอามาชำดูนะคะ ตั้งแต่วันที่ 17 ธันวา ปี 64 นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะ เน่าไปแล้วนะคะ ไม่รอดนะคะ ส่วนอันนี้ที่ตัดดอกออกเฉยๆ เขาก็ยังอยู่นะคะ บางต้นอยู่ บางต้นก็เหี่ยวเฉาไปแล้วค่ะ ทั้งๆที่เราก็รดน้ำทุกวันนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกที่นึงค่ะ อันนี้ค่ะ ที่เราทำการทดลองคราวที่แล้ว มันยังมี ต้นเขียวอยู่ต้นสองต้น แต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ ตายหมดแล้วค่ะ ทั้งๆที่เราก็รดน้ำนะคะ สงสัยว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 6 มกราคม 2565 นะคะ เราเกิดอาการสงสัยนะคะ ว่าข้างในรากเขามีปัญหาหรือเปล่า มันแน่นเกินจนมันเน่าหรือว่าอะไรนะคะ เราก็เลยอยากจะลองเอามาแยกดูค่ะ ว่า ถ้าสมมุติว่าเราแยกออกแล้ว แล้วปลูกกระถางหนึ่งมีต้นเดียวเนี่ย เขาจะรอดไหมนะคะ อันนี้เราเอากระถางต้นที่เขา ตายไปบ้างแล้ว แล้วมันเหลืออยู่แค่ต้นสองต้นนะคะ กระถางหนึ่งรู้สึกเขาจะปลูก 4-5 ต้นนะคะ เราเปิดมาดูก็รากมันไม่มีส่วนสีขาวเลยค่ะ มันเหมือนกับว่า เน่าไปแล้วอะค่ะ มันก็เลยทำให้เขาเหี่ยว เขาอาจจะรากเน่าเลยทำให้การหาสารอาหารทำได้ลำบาก เขาก็เลยเหี่ยวแล้วก็ตายไปในที่สุดนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองเอา ดินถุงนะคะ แล้วก็ใส่ผสมแกลบ แล้วก็ใส่ผสมกับใบไม้หมักนะคะ คลุกๆ แล้วก็ลองปลูกเขาใหม่นะคะ ว่า เขาจะรอดไหมนะคะ คราวนี้เราจะลงแค่กระถางเดียวนะคะ คือกระถางหนึ่งจะปลูกแค่ต้นเดียวนะคะ ทุกทีที่เราซื้อมาต้นกระถางหนึ่งจะมีอยู่ประมาณ 4-5 ต้นค่ะ อันนี้เราจะแกะเอารากที่เขาเหลืองๆแล้วนะคะ ดึงออกไปเลยค่ะ ก็ไม่รู้นะคะว่ารอดหรือไม่รอด เราจะลองทำดูค่ะ อันนี้เป็นต้นที่เราตัดดอกที่มันเหี่ยวออกนะคะ แล้วเราก็รดน้ำทุกวัน อันนี้เราใส่ปุ๋ยไปด้วยนะคะ ใส่ปุ๋ยละลายช้าค่ะ อันนี้เราเอารากเหลืองๆออกก่อน แล้วเราก็เอาปุ๋ยละลายช้าใส่ลงไปตรงกลางนะคะ แล้วก็เอาดินที่เราผสมเมื่อกี้นะคะ ใส่ปิดลงไป แล้วเราก็จะปลูกปกติเหมือนปลูกต้นไม้ทั่วไปเลยค่ะ เราก็เอามะพร้าวสับปิด เพื่อรักษาความชื้นให้เขาค่ะ อันนี้มันตายไปแล้วค่ะ เราเอาแต่ดินแล้วกันค่ะ ดูแล้วรากเขาคงจะแน่นจนเกินไปอะค่ะ การหาอาหารเขาทำได้ลำบาก เพราะว่าเขาอยู่ในกระถางแค่6นิ้วแล้วมีหลายต้นนะคะ ในกระถางหนึ่ง ทั้งๆที่ปุ๋ยละลายช้าเขาก็ใส่มานะคะ เราแกะดูมันก็มีปุ๋ยละลายช้าอยู่ข้างในด้วย หรือว่าเขาจะใส่ปุ๋ยเยอะไป อันนี้เราก็ยังไม่เข้าใจนะคะ เนี่ยค่ะ แกะออกมาต้นที่ตายส่วนใหญ่จะเป็นรากเหลืองๆที่แบบรากเน่าอะค่ะ ส่วนต้นที่ยังไม่ตายเหมือนกับรากเขายังเป็นแบบมีสีขาวอยู่บ้างบางส่วนนะคะ ต้นที่ยังมีใบเขียวๆอยู่อะค่ะ เนี่ยรากเขาก็ยังขาวๆอยู่ เดี๋ยวเราจะลองปลูกแบบเอากระถางละต้นเลยค่ะ ดูว่าเขาจะโตหรือเขาจะตายนะคะ <laughs> แล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้ค่ะ ปลูกเหมือนปกติเหมือนตะกี้นะคะ เราลองปลูกอย่างนี้สักประมาณ3ต้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรารอดูผลอีกสัก1อาทิตย์นะคะ ว่าเขาจะเหี่ยวตายอีกไหมนะคะ ต้นนี้หลังจากเราตัดดอกไปนะคะ ดอกที่มันแห้งๆไป แล้วก็ดูเหมือนมันมีเพี้ยเราก็เลยเอาน้ำสายยางค่ะ ฉีดใส่เขา เหมือนเขาจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านล่าง เหมือนเขาแตกยอดอ่อนข้างล่าง เนี่ยค่ะ เยอะอยู่นะคะ แต่ข้างบนก็บางส่วนมันก็ยังเหี่ยวไปเรื่อยๆอยู่ เดี๋ยวเราจะลองตัดออก แล้วก็รอให้มันแตกออกมาก่อน แล้วเราค่อยตัดข้างบนทิ้งเพื่อที่จะให้อันใหม่แตกขึ้นมานะคะ เดี๋ยวรอดูผลค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะต้นนี้ที่มันแตกเยอะๆนะคะ เราจะเอากระถางใหญ่มารองแล้วก็ใส่กับมะพร้าว แล้วก็ใส่แกบรองก้นลงไปนะคะ แล้วเราก็เอากระถางเขาซ้อนลงไปอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะดูค่ะว่าพอรากเขาทะลุออกมาแล้วเขาจะดีขึ้นไหมนะคะ เพราะว่ายกดูก้นกระถางแล้วเขาเนี่ยค่ะ มองไม่เห็นเนี่ยมันมีรากขาวๆงอกมาแบบนี้เหมือนกันค่ะสองกระถาง กระถางนี้กับกระถางนี้นะคะ อีกอันนึงเราลองอีกอันนึงเราไม่ลองก้นนะคะ ส่วนอันนี้เห็นไหมคะ มันไม่ค่อยงามแล้วรากเขาส่วนสีขาวไม่มีเลย เราก็ลองดูก่อนค่ะว่าเขาจะเป็นยังไงย้ายที่วางเขาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ รอติดตามผลที่คลิปหน้านะคะ อีกสักประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะ จะมาแจ้งผลให้ทราบค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ